ทรัมป์หนุนสอยบินรบรัสเซีย หากล้ำแดนนาโต หลังพบลาดตระเวนเหนือทะเลบอลติก วันที่ 24 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ในยุโรปยังร้อนระอุนะคะ เมื่อทรัมป์กล่าวปราศรัยที่ UN นอกจากจะต่อว่าสหประชาชาติว่าไม่ช่วยเขาในการสยบสงครามหลายแห่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ซ้ำยังขัดขวางเขาทำให้ยากลำบากในการ ปิดงานที่กาซาเช่นการรับรองรัฐปาเลสไตน์นี่แหละทำให้การเจรจาส่งตัวประกันคืนอย่างไม่มีเงื่อนไขของฮามาสยากลำบากขึ้น นี่เป็นการให้รางวัลฮามาสโดยแท้สีหน้าที่กร้าวแกร่งมันไม่เหมือนเดิม ดูเหมือนแสดงความผิดหวังชัดเจน ปรากฏการณ์ที่นานาชาติแม้แต่พันธมิตรยุโรปของสหรัฐพากันรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ นี่คือการตบหน้าสหรัฐแบบดังๆ กลาง UN ค่ะ ที่เด็ดก็คือทรัมป์พูดถึงศึกยูเครนว่ามีแต่เขาเท่านั้นจึงจะทำให้ยุติได้ แต่แสดงจุดยืนอีกว่าเขาเห็นด้วยที่นาโต้จะสอยบินรบรัสเซีย หากอากาศยานของรัสเซียล้ำแดนประเทศสมาชิกนาโต้เชียร์เลย บอกว่าเอาเลยยิงเลยประมาณนั้น คำพูดของทรัมป์เกิดขึ้นท่ามกลางการเคลื่อนไหวทางอากาศจากรัสเซียรัวๆติดติดกันหลายวันในเดือนนี้นะคะ บางเรื่องก็ไม่ใช่รัสเซียทำแต่ สหภาพยุโรปนาโต้สื่อตะวันตก ฟันธงเลยรัสเซียนั่นแหละทำรัสเซียนั่นแหละทำแน่นอน แม้ไม่มีหลักฐานก็ตาม คำพูดของทรัมป์เหมือนจะย้ำว่าที่ผ่านมารัสเซียตั้งใจ และก็เคลื่อนไหวอย่างที่ยุโรป นาโต้และสื่อตะวันตกพูดว่าปูตินทดสอบขีดความสามารถและการตอบสนองของนาโต้อะไรประมาณนั้น ทั้งที่หลายเคส รัสเซียปฏิเสธโดยสิ้นเชิงและยังบอกอีกว่านี่คือการยั่วยุเพื่อสร้างความชอบธรรมที่จะเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง ฝ่ายทหารเขาพูดนะคะ วันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา เครื่องบินรัสเซีย 3 ลำนะคะ มิก 31 บินลาดตระเวนคือคุ้มครองน่านฟ้าคาลินินกราด แต่แน่นอนอาจจะเฉียวไปแถวๆเอสโตเนียซึ่งอยู่ติดกัน เอสโตเนียบอกว่า บินประมาณ 5 นอตทะเล แล้ว เข้าไปในน่านฟ้าเอสโตเนียถึง 12 นาที รัสเซียบอกว่าเขามาคุ้มครองคาลินินกราดลาดตระเวนปกติ และก็บินเหนือน่านฟ้าสากลไม่ได้ล้ำแดนเลย อันนี้ฝั่งนาโต้เรียกประชุมมาตรา 4 เลยนะคะ เพราะเอสโตเนียโวยวายร้องขอ และก็ส่ง F-35 ของอิตาลี ที่ประจำอยู่แถวๆนั้นโครงการ Baltic Air Policing ออกมาประกบ แต่ไม่ได้ยิงโต้ตอบนะคะ เพราะมันก็คงอยู่ที่น่านฟ้าสากลจริงๆ อย่างที่รัสเซียบอก ต่อมา 21 กันยายนผ่านมากัน 2 วันเอง รัสเซียส่งเครื่องบิน IL 20M อันนี้เป็นบินยักษ์ลาดตระเวนนะคะ ไม่ใช่เครื่องบินเล็กๆนะ มีประสิทธิภาพในการรบด้วยตัวเองได้ด้วย เข้าใกล้เขตอากาศนาโต เพราะว่าเขาลาดตระเวนแถวทะเลบอลติก ไม่ให้สัญญาณ ไม่บอกกล่าว ไม่บอก flight plan ปกติในการบินเนี่ย เขาจะต้องแจ้งการกลัวจะไปชนกันเองและอะไรอย่างเงี้ย แต่รัสเซียหลายครั้งถ้าลาดตระเวน หรือเป็นการเคลื่อนไหวทางทหารส่วนใหญ่ไม่แจ้งค่ะ แต่จะแจ้งเฉพาะพันธมิตร นาโตเป็นพันธมิตรรัสเซียซะเมื่อไหร่ ไม่มีการสื่อสารบอกกล่าวล่วงหน้า ทางนาโต้ก็โวยวาย เยอรมนีส่งยูโรไฟเตอร์มาประกบหวังบินสกัด แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรไม่ยิงนะคะ ขู่ว่าถ้าละเมิดน่านฟ้าจะสอยให้ร่วง มันก็แปลว่ารัสเซียไม่ได้ละเมิดสิ หรือรัสเซียละเมิด แต่ทำไมไม่ยิง โปลิติโกของอเมริกานะคะ เย้ยเลย นาโต้ไหนบอกว่าเป็นกองทัพชั้นเจ๋ง ถ้าบอกว่ารัสเซียละเมิดน่านฟ้าตั้งแต่โปแลนด์แล้ว เอสโตเนียอีก บอลติกอีก ไม่เห็นทำอะไรเลย เหล่านี้เป็นต้น การที่มีความเคลื่อนไหวของรัสเซียทางอากาศนะคะ นอกเหนือจากเหนือฟ้ายูเครนแล้วเนี่ย โดยเฉพาะบอลติกนี่แหละ อันนี้ทรัมป์ พูดเพื่ออะไร พูดเพื่อส่งสัญญาณชัดเจนไปยังมอสโกว่า นาโตอาจไม่ทน นาโตอาจกดปุ่ม เขาบอกว่ารัสเซียยั่วยุ จริงๆใครยั่วยุนะ ลืมไปหรือเปล่า นาโต้ซ้อมรบ Steadfast นะ หลายรอบเลยสำหรับปีนี้ Steadfast 2025 ติดชายแดนรัสเซีย 2-3 รอบตั้งแต่ต้นปีมา รัสเซียยังไม่บ่นเลย ทรัมป์พูดก็เพื่อรักษาสถานะแกนนำนาโต้นะ ไม่ให้มันเสียเครดิตมากกว่านี้ เพราะแถลง action เหมือนกับว่าจะเทประมาณนั้น เทอะไรเงินก็ยังส่งอาวุธก็ยังให้ กดดันนาโต้ไปในตัว หากรัสเซียละเมิดน่านฟ้าประเทศสมาชิกตามมาตรา 5 นาโต้ก็ควรตอบโต้ทันทีสิ ปล่อยให้สื่อ ปล่อยให้หลายประเทศเขาเยอะอยู่นั่นแหละ อะไรประมาณนั้น ในความเห็นของนักวิเคราะห์สายตะวันตกเองนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการเก็บคะแนนสำหรับฐานเสียงของทรัมป์สายชาตินิยม ก่อนการเลือกตั้งอีกไม่นาน ปีหน้าค่ะ ปี 26 เลือกตั้งกลางเทอม ปูตินย้ำว่า รัสเซียไม่มีแผนโจมตีนาโต้แต่ก็เตือนว่าวัตถุทางอากาศทั้งหลาย อย่างเช่นเครื่องบิน F-16 หรืออื่นๆก็ตามที่ถูกส่งไปยังยูเครน และขึ้นฟ้ามา dogfight กับรัสเซียหรือมาโจมตีไม่ว่าจะโดรนหรืออาวุธชิ้นใดหรือพลเรือนรัสเซียก็ตาม จะถูกทำลายถูกสกัด และฐานบินที่ใช้งานนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะเป็นเป้าหมายที่ชอบโดยกฎหมายของรัสเซีย ใครกล้า ก็ยิงเข้ามาเลย เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493